พี่น้องเอ้ยใส่ลง พอได้ที่แล้วก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยจ้ะผักบุ้งเนาะค่ะ โอเคค่ะ อือหือ นึ่งจ้ะเต็มๆโคนาญาติเข้าไปเลยค่ะ อือหือครับ หนึ่งสองสาม อือหือเข้าไปเลยครับ อือหือ โอ้ ห่านี่หมายถึงอะไร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเปรี้ยวตลาดแตก Channel อีฮานมีอย่างฮื้อมือนี่
เปรี้ยวตลาดแตก Channel ผัดกะเพรา
กะเพรา กะเพราหนวดปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะลูกเนาะโอ้ยโอ้ยแล้วก็ไข่ดาวจ้ะ อันเวลาจ้ะ
ใส่พริก40เม็ด
อุ้ยเกินนะลูกใส่ผักบุ้งหอมจะอยากกินผักมันไข่ดาวป้าเอา กินกันเลยจ้ะมานี่มาเด้อจ้ะยาวๆน้ำกัน ป๊าดข้าวเหนียวหม้อหนึ่งเอ้ยข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเจ้าหม้อหนึ่ง ขอคำแบบ หนวดปลาหมึกเนาะคุณอาจารย์โอ้ย ควันยังไงหัวแล้ว
อืม เผ็ดมากเลย
ก็ดู แกงจืดเต้าหู้เลยค่ะ อืม อืม
กินคำเดียวก็เผ็ดละ
อือหือ อืม ใส่ผักบุ้งทำจ้ะ
อืม
โอ้ยมีแห้งจ้ะ แกงจืดเต้าหู้ทำนะเต้าหู้ไข่ อันนึงไว้เลยจ้ะ อืม อืม ร้อนจากอาหาร กับไข่ข้าว
อืม
คุณน้ำหนวดปลาหมึกน้อยค่ะเนาะ
เผ็ดมากเลย มาพี่น้อง
ขอข้าวหลัง กะเพราถาดจ้ะ แม่นถาดธรรมดาเลยถาด เข่าหม้อหนึ่งแล้วจ้ะ สุดงามไหม ควันห่วยๆจ้ะ
เยอะมาก
หลายแฮงอ่ะ พริกน้ำปลาข้างในจ้ะ เลือกว่าเหอะให้กินกันใส่อีหยัง บ้าเหอะจ้ะ มาเด้อจ้ะ เข้าปากได้ป่ะ เจ๊เขาโตโกแล้วจ้ะ ลูกไปเอาเลยลูก ไปเอาเลยค่ะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิดเมืองมาจ้ะ เพื่อนน้องไป น้ำ เอาน้ำมาเย็น
แบบยัง
ผักบุ้งก็คือว่า ใส่หลายๆเขาจะเหี่ยงไปใส่ละ มันอย่างเนาะ หนักปลาหมึก ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่ได้อจ้ะโอ้โห ก็กว่าอ่ะ
นี่ครับ
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเลยลูก ระวังเข้าหูดังเลยอ่ะ จ้ะ ต้องใส่อันนี้น้ำนะ จ้ะคำบักเนาะไปทาน ใส่น้ำปลาหลายขวด แซ่บค่ะ เดี๋ยวซดน้ำ โอ้ยมีแฮง
เมืองครับ
เป็นไงลูกเบิดเมืองมันบ่ อย่ามาพี่อย่ามาให้พี่ปานาหาเห็นได้ไหมล่ะ เดินทางมาได้เครื่องท้องแล้วจ้ะ เมนูนี่ลูกชายมักนะ จัดให้ตามคำขอค่ะ มันตำมัน ผักกะเพราของข้างนอกอ่ะ อยากให้ตัว โอ้ย ถอยทับแล้วจ้ะ ถอยทับบ่อีท่านหรือยัง
ยังครับ
กุ้งเน้นๆจ้ะ
ครับพี่น้อง
อืม อืม
อื้อหือ เผ็ดมากเลยครับ
บ่ไหวแล้วเนาะ มื้อนี้กะ <laughs> ขอลา พี่ปานาอาสุผู้สุคนไว้เพียงเท่านี้ กินได้มาฮอดครึ่งทางแล้วนะกินบ่เบิด พะโล้คือเก่าจ้ะ
จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน ฝากติดตามช่องเปียวตลาดแตก Channel ช่องน้อยๆช่องนี้ให้ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาถาเบิ่งว่าเมนูต่อไปสิเป็นเมนูหยังเนาะจ้ะ ถ้าอยากให้เฮ็ดเมนูหยังกะคอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินจ้ะ <laughs> บ๊ายบาย